เออว่าไงเบส น้องเบส น้องบอสยิ้มยิ้ม ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยยิ้มหวาน ยิ้มหวานเล่นนะเราเนี่ย
เดี๋ยว
เบสอ่ะ
พอเที่ยงจะอาบน้ำจะเป็นอย่างเงี้ยพอจะอาบเที่ยงก็ชอบ
เบสอ่ะ ชอบมาลูก
พอลองถอดแพมเพิร์สเดี๋ยวโหกระดิกระดาแบบกระเจียวกระเจียวโผล่
เอ อ บอส
<laughs>
เบสว่าไงลูก ยิ้มยิ้มหน่อย บอสเหรอลูกบอส
เรียกบอสแต่เบสก็หัวเราะเมื่อวานเลยเขาเรียกบอสเบสก็หัวเราะจ้า
เบสว่าไงลูกเบส
พอเรียกบอสเบสก็หัวเราะเอ๋ยบอกจะหรือใครก่อนดีเนี่ย
อ่า อ่า
เอ๋ยไม่เคยมายืนเล่นเล่นใหญ่เลยวันนี้เห็นแล้วชอบเอ๋ยเอ๋ยเนี่ย
นะ
ไปล้างคนตรงนี้เดี๋ยวไป
ว่าไงลูก นะ บอส <laughs>
เอออันนั้นต้องล้างจะไม่ได้เสีย
เบส บอสว่าไงลูกบอส อืม
ชอบกินเถอะไม่ค่อยจะตอนนี้จะลดความอ้วนแล้ว
เหรอ เหรอ
กินหน่อยกินหน่อย
อืม บอสบอสเหรอลูก
จะนอนแล้วง่วง
บอส ยิ้มยิ้มหวาน <laughs> หน้าบานเลย ยำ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 เออ อืม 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 นอนข้างกันได้ไหมลูก นอนนะ
หมอบอกยังเหมือนกันทุกอย่างเลยเนาะ
เหมือนกันจริง
เหมือนกันทุกอย่างเลย
ๆไม่เห็นมีอะไรต่างกันเลยแหละ อืม อืม เออ เออ